สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่โบราณสถานตุมปัง โบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช โบราณสถานตุมปังแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตำบลไทยบุรีอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเดินทางเข้ามาชมโบราณสถานแห่งนี้ได้
โดยเดินทางด้วยรถจากตัวอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เลี้ยวเข้าไปในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยวิ่งเส้นทางรอบนอกมหาวิทยาลัย มุ่งหน้าไปสู่ถนนวลัยตุมปัง โดยให้ผ่านบ้านพักรับรอง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวลัยตุมปัง โบราณสถานตุมปัง เป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งคาดว่ามีการก่อสร้างมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 โดยการก่อสร้างโบราณสถานนั้น จากหลักฐานการขุดค้น พบว่ามีการแบ่งออกเป็น 4 สมัยด้วยกัน คาดว่าเริ่มแรกการก่อสร้างเริ่มจากจุดนี้ หรือเรียกกันว่าโบราณสถานในสมัยที่ 1 จากนั้นมีการสร้างเพิ่มเติมโบราณสถานในสมัยที่ 2 ซึ่งมีแนวกำแพงกั้นอย่างชัดเจน ส่วนการก่อสร้างในสมัยสุดท้ายนั้น เป็นการก่อสร้างโบราณสถานในสมัยที่ 3 และ 4 ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน คาดว่าโบราณสถานในบริเวณนี้ทั้งหมด สร้างขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนในยุคสมัยนั้น
กรมศิลปากรได้ ดำเนินการ วางแผนโครงการแล้วก็ดำเนินงานขุดค้น ขุดแต่งโบราณสถาน แล้วก็ศึกษาวิจัยทางด้านโบราณคดี คือในตอนช่วงเริ่มต้นโครงการเนี่ยเราได้ ร่วมงานกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยโครงการอาศรมวัฒนธรรมนะในปีงบประมาณ 2545 ทีนี้ในชื่อของ โบราณสถานเนี่ยก็คือตุมปังนะครับในปัจจุบันเราทำการศึกษาและทราบในชั้นต้นนี้ว่า คำว่าตุมปังนะฮะเป็น คำใน ที่ตรงกันกับคำคำหนึ่งในภาษามาลายูนะครับ ที่อ่านว่าตุมปังโดยมีความหมายว่าแปลว่าอาศัยนะครับซึ่งก็อาจจะแสดงถึงอิทธิพลที่ เกิดขึ้นจากกลุ่มคน ในสมัยใดสมัยหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษามาลายูเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ ของโบราณสถานหรือในบริเวณใกล้เคียงและเรียก ในบริเวณแถบนั้นว่าตุมปัง
ภายในโบราณสถานนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมาครับ ยุคสมัยของการก่อสร้างโบราณสถานนั้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็น4สมัยด้วยกัน ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างในสมัยแรกสุด รูปทรงของอาคารก่อด้วยอิฐรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในมีห้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่พบพื้นห้องภายในอาคาร สันนิษฐานว่าถูกทำลายเนื่องจากการถูกลักลอบขุด รูปทรงของอาคารมีลักษณะคล้ายกับรูปแบบของเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ จากการขุดค้นได้พบรูปเคารพสลักจากหินทรายส่วนลำตัว รูปเคารพท่อนบนตั้งแต่บั้นเอวขึ้นไปจนถึงคอ มีการสลักตกแต่งบริเวณอกเป็นรูปสร้อย และชิ้นส่วนท่อนแขนซ้ายตั้งแต่ข้อศอกลงไปจนถึงมือ นอกจากนั้นในพื้นที่โบราณสถานสมัยที่1นี้ เราพบใบมีดหินมีด้าม อาจจะเป็นเครื่องมือในการตัดวัตถุบางสิ่ง และพบชิ้นส่วนกระปุกเคลือบสีน้ำตาล ส่วนทางด้านซ้ายมือของผมนั้นคือโบราณสถานในสมัยที่2รูปแบบเบื้องต้นของอาคารยังไม่ชัดเจนนัก จุดที่ผมกำลังเดินไปนี้คาดว่าเป็นสิ่งก่อสร้างในสมัยที่3รูปแบบของอาคารมีลักษณะคล้ายเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ องค์ประกอบของอาคารพบค่อนข้างสมบูรณ์ตลอดทั้ง4ด้าน องค์ประกอบอาคารสันนิษฐานในเบื้องต้นประกอบด้วยชั้นฐานเขียง ชั้นฐานบัว เช่นเดียวกับโบราณสถานในสมัยที่2ในส่วนการขุดค้นโบราณวัตถุนั้นได้ขุดพบกระปุกเคลือบเขียวจากด้านบนอาคาร กระปุกเคลือบสีน้ำตาลใกล้ฐานอาคาร ภายในบรรจุเถ้ากระดูก และขุดพบแวดินเผาสภาพเกือบสมบูรณ์ ที่สำคัญเราได้ขุดพบชิ้นส่วนเศียรรูปเคารพ อาจจะเป็นเศียรพระโพธิสัตว์ พบจากพื้นห้องทางเข้าอาคาร เป็นเศียรรูปเคารพสวมเสิร์ชสูง ด้านหน้าของเสิร์ชเจาะเป็นช่องเล็กๆรูปสามเหลี่ยมทำให้สันนิษฐานว่ารูปเคารพองค์นี้น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เพราะช่องเล็กๆนี้คล้ายช่องสำหรับใส่พระพุทธรูปองค์เล็กๆ ซึ่งเป็นลักษณะทางประติมานวิทยาของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ชิ้นส่วนทั้งหมดที่ได้จากการขุดแต่งสามารถต่อกันได้เป็นองค์เดียวกัน ปัจจุบันชิ้นส่วนเหล่านี้ได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราช และส่วนโบราณสถานที่ 4 ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างในสมัยสุดท้าย ซึ่งผมจะนำท่านผู้ชมมาชมนั้น ลักษณะเป็นอาคารโปร่ง น่าจะค้ำยันด้วยเสาไม้กลมเพราะพบฐานเสาซึ่งแกะสลักจากหินทรายจำนวน1คู่ฝังอยู่ในแนวอิฐ อาจจะมีการก่อกำแพงเตี้ยๆกั้นตรงฐานเพราะพบแนวกำแพงล้มอยู่ใกล้กับแนวอาคารตรงกลางห้อง
ในปัจจุบันนี้นะครับเท่าที่ได้มีการศึกษาจาก ภาชนะดินเผาเศษเครื่องถ้วยนะครับ จากการขุดแต่งเราพบ ชิ้นส่วนเครื่องถ้วยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งส่วนหนึ่งสามารถกำหนดอายุได้นะครับจากรูปแบบและลวดลายแต่อีกหลายส่วนอีกจำนวนมากนะฮะเราไม่สามารถศึกษาได้ การพบเครื่องถ้วยสมัยราชวงศ์ซุ่งนะครับ ทำให้เราสามารถ สันนิษฐานในเบื้องต้นนี้นะฮะว่า โบราณสถานคิดว่าน่าจะถูกใช้หรือว่าอาจจะสร้างขึ้น ในช่วงร่วมสมัยกันหรือหลังจากนั้นนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็อาจจะร่วมสมัยกับ ที่เรารู้จัก ว่ามีอาณาจักรสุโขทัยเกิดขึ้นในดินแดนประเทศไทยนะครับเพราะนั้นตุมปังเนี่ยก็น่าจะอยู่หรือมีอายุร่วมราวคราวเดียวกันกับ สมัยสุโขทัยนะฮะ
เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อกันว่าในสมัยโบราณมีทวดตุมปัง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคอยปกป้องดูแลรักษาพื้นที่แห่งนี้อยู่
มันถั่วตุ่มปังนั้นก็เชื่อก็เยอะก็เชื่อมันเรา
เชื่อคืออะไร
คือทำล่าเลยก็ชงก็ชงกัน
อ๋อการเข้าทรง
ถึงเขาเรียกว่าเฉินถั่วขึ้นล่าถั่วตุ่มปังอะไร
อืมค่ะ
3 ปีก็เชื่อทีนึง5 ปีก็เชื่อทีนึง พอถั่วจับกันตึงกันเขาก่อคอยกับกองไง
ค่ะ
ถึงข้าไปลุยในกองไฟนั้นไม่ไม้
อา
ถึงท่านคอยถั่วก็จับคอไปเลยก็เสียไปหาคนมันนี่มันก็ไม่ไม้
คนแกทรงเป็นทวดนี่คือต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้ชาย
ผู้ชาย หลุงแดงนี่เด็กที่ชุบมันก้อนตึงหลุงดำทีหนึ่งตึงอันนี้หลุง
อ๋อลุงแดง
ผู้ใหญ่เขี้ยวทีหนึ่งหลายทีตรง
อืม
มันลุงจำได้หลายคน ทวดนั่นก็ว่าเมื่อก่อนนั้นทวดก็ว่ามันเป็นคนธรรมดาแก้แบบนี้แต่ในเขาแล้วนั้นนะ
เป็น คนแก่ ค่ะ
ถึงมันไม่ตายมาคนนั้นพอนอนแก้ถึงมันพาไก่หบมันเป็นเชื่อนะวะเวลาเขาว่าถ้าลุงก็ไปในนั้นนะ มันมียานพลูอยู่ตั้งว่ายานพลูเพชรนี่ยานนี่ใหญ่โตแต่ต้นมากแต่ว่า
อืม
แต่ถ้าไม่ลุงไม่พบ
อ๋อต้องลงต่อ
ต้องลงต่อพบ อยู่บนเนินวัดตุปังอะไร ถ้าพบแล้วเอามากินได้พลูนั้นกินได้แต่ห้ามพากลับบ้านซึ่งนี่ก็ไปทำร้ายนานวลแก้วหินทีหนึ่งหินหลับปลานี่มันคมเลยหอเลย
ถึงจะ
เดี๋ยวแบกเวียนวัดอยู่กลับไม่ทุกเหมือนกันต้องทุ่ม
อืม
นั่นแหละปีงานงวย
ส
อ๋อแต่เมื่อก่อนเขาว่ามันเป็นโบสถ์อะไรมันไม่ได้โบสถ์พระพุทธหรือโบสถ์พระอะไรก็ว่ามันพระที่ได้ไปก็เหมือนถอนหนึ่งเลยไม่ทุกเป็นพระยืนใหญ่ยืนแบบนี้
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นพอคุณเนี่ยพอกำนันตำบลเถเราอะไรก็เอาช้างเข้าไปปลอกเอาไว้ ตกเราถึงช้างมันหักเลยพระอย่างมีดีนี่ก็ได้ว่าเป็นรูปตรงทางหนักตัวนั้นอยู่นี่ ถึงพระถึงช้างหักอย่างก็ถึงอาจารย์ทองกับวัดอาร์ตนี่แกไปเที่ยวในป่าตุปังแล้วถึงเกินพระหักเลยก็ขึ้นโตไป ผมขึ้นโตบอกกลับมาวัดนั้นมันเจ็บเอวแต่มันหนังนอนไม่ติด มันจักที่ยาอะไรแล้วตุปัง เสร็จแล้วไปตึงต้องปลดลงตั้งไว้ให้ตามที่ตัวให้
ในการขุดค้นโบราณสถานแต่ละที่ทำให้เรารับรู้ถึงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ทั้งในเรื่องของความเชื่อศาสนาและวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตที่สำคัญโบราณสถานแต่ละแห่งเป็นสมบัติของชาติจึงสมควรที่พวกเราจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป ผมคงต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ